มนุษย์เรานั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอิทธิพลต่อโลกใบนี้สูงมากที่สุด อารยธรรมของมนุษย์นั้นครองโลกมาเพียงแค่ 10,000 ปีเท่านั้น แต่มนุษย์กลับทำให้โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปได้มากถึงขนาดนี้ ซึ่งไดโนเสาร์สัตว์ใหญ่ที่ครองโลกมานานกว่า100 ล้านปี ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เลย ถ้าวันหนึ่งมีการเรียกประชุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก แล้วถามว่าหากให้เลือกโหวตสิ่งมีชีวิตหนึ่งชนิดให้หายไปจากโลก มนุษย์นั่นแหละเป็นสิ่งแรกที่จะถูกโหวตให้ออกไปจากโลกใบนี้มนุษย์เป็นตัวการที่ผลาญผืนดินบนโลกใบนี้ไปถึง1 ใน 3 ของโลกเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการสร้างเมือง การเกษตร เหมืองแร่ อุตสาหกรรมและทหาร แต่ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คงไม่อาจดำรงเผ่าพันธุ์อยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ตลอดไป การหายไปของมนุษย์อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ สงครามหรือโรคระบาด และถ้ามนุษย์หายไปจากโลกใบนี้แล้ว และโลกยังไม่สิ้นสลายหายไป จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่สามารถสืบทอดอำนาจครอบครองโลกใบนี้ต่อไป คำถามนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากหลายฝ่าย แต่มันเป็นคำตอบที่ยากมากว่าใครจะได้ครอบครองโลกใบนี้ต่อจากมนุษย์ เพราะสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มีมากกว่า 4,000 ล้านชนิด แต่ถ้าบีบให้แคบลงมาหน่อย สัตว์ที่จะครองโลกใบนี้อาจเป็นสัตว์นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารอย่างสิงโตเสือและหมาป่า หรืออาจเป็นนักล่าแห่งท้องทะเลอย่างฉลาม แม้ว่าพวกมันจะเปรียบเหมือนผู้นำของเหล่าสัตว์ป่าที่น่ากลัวและอันตราย แต่ถ้าเทียบกับจำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งโลกแล้ว พวกมันมีจำนวนน้อยเกินไป และบางชนิดใกล้สูญพันธุ์จากการถูกล่าโดยมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นสิ่งมีชีวิตชนิดใดล่ะที่มีจำนวนมากที่สุดบนโลกใบนี้คำตอบก็คือแมลง โลกของเรามีแมลงมากกว่า1 ล้านสายพันธุ์ แต่มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นั้นไม่มีใครสามารถนับได้ แต่หากเทียบสัดส่วนกับมนุษย์ มีแมลงทั่วโลก 1.4 พันล้านตัวต่อมนุษย์1คน ซึ่งส่วนมากเราไม่อาจมองเห็นมันด้วยตาเปล่า นั่นหมายความว่าพวกมันอาจจะครองโลกต่อจากมนุษย์ แมลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขยายเผ่าพันธุ์ได้รวดเร็วที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายเร็วที่สุดเช่นกัน แมลงบางชนิดมีชีวิตอยู่ได้เพียง1วันแล้วก็ตาย แต่ก็มีแมลงที่อึดถึกทนอย่างแมลงสาบที่สามารถรอดชีวิตมาได้หลายร้อยล้านปี แถมแมลงอย่างมดยังเป็นสัตว์สังคมที่อยู่ร่วมกันแบบมนุษย์ มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนภายในอาณาจักร แต่ในปัจจุบันจำนวนประชากรแมลงลดลงอย่างรวดเร็ว ชนิดพันธุ์แมลง40%มีประชากรลดลงอย่างต่อเนื่องราว1 ใน 3 และอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยอัตราการสูญพันธุ์ของแมลงนั้นสูงกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก และสัตว์เลื้อยคลานถึง 8 เท่า โดยปริมาณมวลประชากรแมลงลดลงราว2.5% ต่อปี จากการรวบรวมข้อมูลที่ดีที่สุดในปัจจุบันนั่นหมายความว่าแมลงอาจสูญหายไปจากโลกใบนี้ในเวลาอีกไม่ถึงศตวรรษและถ้าแมลงหายไปจากโลกใบนี้สิ่งมีชีวิตบนโลกก็อาจหายตามไปด้วยเพราะแมลงเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดบนโลกและถ้าแมลงไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่จะครอบครองโลกต่อจากมนุษย์สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนน้อยรองลงมาจากแมลงนั่นคือสัตว์จำพวกปลาที่มีมากกว่า 25,000 ชนิดสัตว์จำพวกนกประมาณ 9,200 ชนิดและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 4,500 ชนิดถึงแม้ว่าปลาและนกจะมีจำนวนมากแต่ปลาอาศัยอยู่ในน้ำและนกอยู่ในอากาศพวกมันจึงไม่เหมาะจะเป็นสัตว์ที่จะครองโลกสิ่งมีชีวิตที่อาจเป็นไปได้ที่จะครองโลกต่อจากมนุษย์อาจเป็นสัตว์จำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดไหนล่ะที่จะครองโลกมันต้องเป็นสัตว์ที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นสัตว์ที่ชาญฉลาดและเอาตัวรอดอยู่บนโลกใบนี้ได้โดยไม่มีมนุษย์สุนัขที่เป็นเพื่อนคู่ใจกับมนุษย์มาอย่างช้านานตั้งแต่ในอดีตพวกมันมีความเฉลียวฉลาดและเก่งในเรื่องการเอาตัวรอดอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อปกครองพื้นที่ราวกับเป็นฐานที่มั่นหรือแมวบ้านสัตว์เลี้ยงที่มีคำกล่าวที่ว่าแมวจะยึดครองโลกคำคำนี้อาจเป็นเพราะผู้ที่ครอบครองโลกอย่างมนุษย์ยังยอมตกเป็นทาสของเจ้าแมวอย่างเต็มใจบรรพบุรุษของแมวเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกตั้งแต่50ล้านปีก่อนและมนุษย์ได้นำพวกมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ 10,000 ปีก่อนพวกมันได้เข้ามาอยู่อาศัยกับเกษตรกรตั้งแต่ยุคหินใหม่นอกจากมันจะเก่งเรื่องการเอาตัวรอดแล้วมันยังเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของนกหลายสิบสายพันธุ์ไม่เพียงแค่นกเท่านั้นสัตว์จำพวกสัตว์ฟันแทะอย่างหนูและกระต่ายก็เกือบจะสูญพันธุ์จากฝีมือแมวบ้านเช่นกันเนื่องจากมนุษย์ได้นำแมวบ้านที่เป็นสัตว์เลี้ยงแพร่กระจายไปทั่วโลกสัตว์พื้นถิ่นที่ไร้เดียงสาไม่รู้ถึงความอันตรายของเจ้าแมวบ้านเหล่านี้พวกมันจึงถูกล่าได้อย่างง่ายดายดังนั้นแมวจึงเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้และถ้าพวกมันเป็นสุดยอดนักล่าแถมยังเอาตัวรอดเก่งมันจะมีสิทธิ์ครอบครองโลกต่อจากมนุษย์ได้หรือไม่ถึงแม้ว่าหมาและแมวจะมีความใกล้เคียงที่จะสามารถครอบครองโลกได้แต่อย่าลืมว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชนิดที่เปรียบเหมือนกับญาติสนิทของเราอย่างเผ่าพันธุ์ลิงที่มีลักษณะและวิวัฒนาการที่คล้ายกับมนุษย์มากที่สุดทั้งความเฉลียวฉลาดและการเลียนแบบสิ่งที่มนุษย์ทำโลกของเราที่มีอายุ 4,500 ล้านปีใบนี้บรรพบุรุษของมนุษย์มีเส้นทางอันน่าทึ่งอย่างยิ่งเพราะจากที่มีจำนวนไม่ต่ำกว่า 27 สปีชีส์ในปัจจุบันเหลือเพียงโฮโมเซเปียนซึ่งเป็นพวกเราเท่านั้นโฮมินิดีหรือที่เรียกว่า Great Ape นั้นมีด้วยกัน 7 สปีชีส์ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนั่นคือลิงอุรังอุตัง 2 สปีชีส์กอริลลา 2 สปีชีส์ลิงชิมแปนซีกับลิงโบโนโบ 2 สปีชีส์และโฮโมที่หลงเหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวนั้นก็คือโฮโมเซเปียนซึ่งคือมนุษย์บนโลกที่มีอยู่ 7,000 ล้านคนในปัจจุบันและลิงโบโนโบหรือลิงชิมแปนซีแคระนั้นซึ่งอยู่ในกลุ่มของลิงไม่มีหางหรือ Ape ที่มีสายวิวัฒนาการมาจากลิงโลกเก่าแม้มันจะไม่มีหางใช้ปีนป่ายต้นไม้แต่มันมีมือนิ้วมือรวมถึงนิ้วโป้งที่ใช้ปีนป่ายต้นไม้ ใช้หยิบจับเครื่องมือสิ่งของและอาวุธได้เหมือนมนุษย์ แบบที่ไม่มีสัตว์ชนิดใดบนโลกทำได้ดีเท่ากับลิง มีนิ้วเท้าและนิ้วโป้งเท้าที่ทำให้เดินและยืนตัวตรงได้คล้ายกับมนุษย์ และจากหลักฐานทางชีววิทยาระดับโมเลกุลพบว่า DNA ของมนุษย์มีความคล้ายกับชิมแปนซีถึง 98.4% นอกจากนี้แล้วจากหลักฐานดังกล่าวยังทำให้สันนิษฐานได้ว่าบรรพบุรุษของมนุษย์วิวัฒนาการแยกมาจากลิงไม่มีหางเมื่อประมาณ 7.5 ถึง 4 ล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งลิงไม่มีหางจัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดมากกว่าสัตว์ชนิดใดๆบนโลก เป็นไปได้ว่าอนาคตวิวัฒนาการจะพามันไปสู่จุดสุดยอดของสายพันธุ์ หากมนุษย์ให้เทคโนโลยีผลักดันมัน เหมือนกับภาพยนตร์เรื่อง Planet of the Apes ซึ่งอาจทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์ที่ครองโลก แต่ด้วยความที่มันเป็นสัตว์สังคมเหมือนกับมนุษย์มากเกินไป โรคระบาดอาจทำให้พวกมันสูญพันธุ์ได้เช่นเดียวกับมนุษย์ทำให้แนวโน้มที่ลิงจะครองโลกนั้นลดลง แต่ยังมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราไม่เคยนับญาติด้วยแต่มันกลับอยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุด นั่นคือไวรัสและแบคทีเรีย พวกมันคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ได้มากที่สุด และอาจจะมากกว่ามนุษย์ฆ่ากันเองซะอีก สงครามที่เรากำลังรบกับพวกมันอยู่ในตอนนี้ คงเป็นเหตุผลได้แล้วว่าทำไมไวรัสและแบคทีเรียจึงมีโอกาสจะครองโลกของเราได้ อย่างไรก็ตามคำตอบทุกอย่างไม่มีความแน่นอน การเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ และเมื่อเวลาเดินทางมาถึง ไม่ว่าตัวอะไรจะครองโลกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา เพราะถึงในตอนนั้นอาณานิคมของมนุษย์ก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents